สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องราวที่โลกเคยสนใจ คนไทยส่วนไม่น้อยนะครับก็สนใจก็คือเรื่องของ ความเคลื่อนไหวการประท้วง ทางการเมืองในฮ่องกง แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าข่าวโควิดหรือความสำเร็จในการแก้ปัญหาของจีนนะก็แล้วแต่ วันนี้เราจะมา รับฟัง ทัศนะนะครับประสบการณ์ของ วิทยากรประจำของเราความจริงครับเป็นลึกลับ ก็คงนึกออกว่าเป็นใครแต่เดี๋ยวค่อยกลับมาพักสักครู่ครับ
สิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
หมู่บ้านนี้มีกองกำลังแน่นหนา กลับเหอะ อย่าปล้นเลย
เรามีอาวุธเด็ด
อาวุธอะไรของท่าน
เฮ้ยเปลวไฟจะไหม้ทั้งหมู่บ้าน
ที่แห่งนี้มีคำสาป
โรคร้ายจะระบาด อาวุธก็คือ Fake News ไงที่ทั้งยุยงปลุกปั่นมาตั้งแต่ยุคหินจนยุค 5G แล้วเนี่ย เช็คก่อนแชร์ถ้าแคร์คนรอบตัวนะครับ
ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการรักเมืองไทยคงนึกออกนะครับว่าที่ผมทำเป็นปริศนาเมื่อครู่นี้นะย่อมหมายถึงอาจารย์ดร.ปิติศรีแสงนามจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับไปเมืองจีนมานะครับเพราะฉะนั้นพวกเราที่อยู่เมืองไทยก็คงอยากรู้ว่า เรื่องราวต่างๆในจีนจะเป็นอย่างไร ผมเริ่มอย่างนี้เลยครับอาจารย์ครับ ทำไมเวลาพูดถึงจีนเนี่ยเราติดปากกับคำว่าเมืองจีนนะโดยเฉพาะคนรุ่นเก่าอย่างผมเนี่ยอาจารย์พอจะอธิบายได้ไหมครับทำไมติดปากกับเมืองจีนไม่ติดปากเมืองอเมริกาเมืองรัสเซีย
คือจริงๆแล้วอันนี้เป็นคำเรียกที่เราเรียกกันมาตั้งแต่นมนานแล้วถูกต้องไหมครับคือต้อง
ครับ ใช่ครับ
ว่าภาษา ไทยเนี่ยต้นกำเนิดจริงๆเนี่ยมันจะอยู่แถวๆตอนใต้ของจีนตอนเหนือ
อืม อืมอืม
ลาวถูกต้องไหมครับภาษากลุ่มนี้เรียกว่าภาษาคร่าไตกระได
ครับ ครับครับนึกออก
แล้วพูด คร่าไตกระไดเนี่ยเขาไม่ได้มีคำว่าประเทศแต่เขามีถูกต้องไหมครับหรือว่าเพราะเมืองสมัยก่อนนี่มันไม่ได้เป็นเรื่องของ
อื ม ครับ
nation state หรือว่า state
อืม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 
นะครับ แต่มันจะเป็นการพูดถึงพื้นที่ที่เป็นจุดศูนย์กลางของอำนาจ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น ภาษาที่ยังคงใกล้เคียงกับคล่าไตกระไดมากอยู่ก็คืออย่างเช่นภาษาทางภาคเหนือภาษาเหนือของเราอย่างเงี้ย
ก็เมืองเหมือนกัน
เพราะฉะนั้น คนที่อยู่ในจุดศูนย์กลางของอำนาจอย่างเช่นคนที่อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่
อืม อืม
อยู่ในกำแพงเมืองเชียงใหม่ที่เป็นจุดศูนย์กลางของอำนาจทางภาคเหนือนี้ก็เรียกคนเมือง
อืม
ภาษาลาวทุกวันนี้ก็ยังสืบจากไทยมาอยู่เพราะฉะนั้นเขาก็จะเรียกประเทศเขาว่าเมืองลาว
อืม ใช่ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันครับคนไทยเราก็เรียกประเทศไทยอย่างรายการก็รักเมืองไทยถูกต้องไหมครับ
อืมอืมครับครับ
เพราะฉะนั้นประเทศที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยมาตั้งแต่โบราณกาลเราก็จะใช้คำนี้หมดเลยครับเมืองไทยเมืองลาวเมืองจีนเมืองเขมรเมืองพม่า
อืม อืม
ถูกต้องไหมครับแต่ว่าเวลาเรามีปฏิสัมพันธ์กับอเมริกาเนี่ยมันยุค
อืม ครับ อืม อืมอืม
เรากำลังพูดถึงระดับหลักเป็นพันปีก่อนเนี่ยมันจะใช้คำว่าเมืองแต่ถ้าเกิดมาในยุคแบบไม่กี่ร้อยปีนี่ก็มีคำว่าประเทศแล้วครับ
ครับ ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับคุยกับอาจารย์ปิติเนี่ยจะเพลินอย่างนี้
อืม
โดยเฉพาะสำหรับคนขี้สงสัยอย่างผม แถมนิดหนึ่งอาจารย์ครับ พวก นักรบไทยที่เป็นรบในลาวเนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟัง
ครับ
ในลาวเขาก็เรียกตำบลหมู่บ้านเขาเรียกเมืองหมด
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นในภาพครั้งแรกเขาก็นึกว่า บ้านช่องเยอะแยะแต่ไปดูแล้วก็หมู่บ้านเล็กๆก็เรียกเมืองเหมือนกัน
ไม่ใช่ ครับใช่ครับ
นะครับ
ถ้าเล็กกว่าเมืองสมัยก่อนเรียกว่าบ้าน
ที่มา ครับ ครับครับครับ
ถูกต้องไหมครับหรือไม่เล็กกว่าบ้านก็อย่างอีกอย่างนึงก็บางอย่างเงี้ยเป็นต้น
ปางครับขอบพระคุณอาจารย์มากเลยฮะครับคราวนี้มาถึงเรื่องที่คนที่ไม่ได้ไปจีนนะฮะแล้วก็มีอาจารย์จะอุปโลกว่าเป็นตัวแทนก็แล้วแต่นะฮะพอกลับมาเนี่ยคนก็คงมีคำถามเยอะ
ครับ ครับ
คำถามที่ผมอยากจะชวนอาจารย์คุยกันวันนี้นะครับว่าฮ่องกงเนี่ย ไปถึงไหนแล้วครับการประท้วงเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยเงียบไปเลย
โอเค ครับก็อาจจะต้องขอเท้าความนิดหนึ่งใช่ไหมครับว่าการประท้วงใหญ่ในฮ่องกงเพื่อที่จะเรียกร้องในรูปแบบของ
ครับครับ
ความมีอิสระในการดำเนินนโยบายของฮ่องกงเนี่ยครั้งที่ใหญ่มากจริงๆคือการปฏิวัติร่มถูกต้องไหมครับหรือว่า Occupy Central ที่คนไปชุมนุมกันเป็นเรือนแสนอยู่
ถูกต้องครับ อืม อืม
ใจกลางย่านธุรกิจของเกาะฮ่องกงในย่านเซ็นทรัลเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนั้นเกิดขึ้นในปี 2014 แต่แล้วการประชุมการชุมนุมในปี
ครับ
2014 เนี่ยมันก็ยุติลงนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำได้ตามความเรียกร้องเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยประชุมกัน 24 ชั่วโมงต่อวัน 7 วันต่อสัปดาห์ต่อเนื่องกันไป เพราะฉะนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็อ่อนล้านะครับแล้วในที่สุดก็ล้มการชุมนุมไปนะครับ
ครับ อืม ครับ
การชุมนุมเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วง เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับจริงๆก็ใกล้ๆจะ
อืม
3 ปีแล้วนะครับมีนาคมปี 2019 นะครับมีนาคมปี 2019 เนี่ยก็เริ่มละเที่ยวนี้เปลี่ยนยุทธวิธีออกมาชุมนุมกันเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ ออกมาชุมนุมกันเฉพาะวันหยุดจะได้ไม่เหนื่อยไม่ล้าถูกต้องไหมครับพอถึงวันธรรมดาก็ไปทำงานกันนะครับ
อืม ครับ ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็กลับมาชุมนุมใหม่แล้วก็การชุมนุมที่ใหญ่ที่สุดในรอบที่แล้วเนี่ยก็เกิดขึ้นช่วงกลางเดือนมิถุนายนปี 2019 นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยชนวนจุดขึ้นมาก็คือความพยายามของสภานิติบัญญัติแล้วก็คณะผู้บริหารของฮ่องกงในการที่จะปรับปรุงกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดน
ครับ ครับครับ
ซึ่งคดีความมันเกิดขึ้นก็คือมีหนุ่มสาวคู่หนึ่งถูกต้องไหมครับไปก่อคดีอาชญากรรมแฟนหนุ่มเนี่ยฆ่าแฟนสาวที่ไต้หวัน
ครับ อืม อืมอืม
แล้วหนีกลับมาที่ฮ่องกงถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
การดำเนินคดีเนี่ยสำหรับจีนเขาถือว่าทั้งไต้หวันทั้งฮ่องกงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศของเขา เพราะฉะนั้นเขาก็เริ่มเข้ามาบอกเอ๊ะแล้วอย่างนี้มันไม่มีกฎหมายส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนทั้งที่มันอยู่ในอำนาจอธิปไตยเดียวกันเนี่ยเขาก็มาแก้ปัญหาแก้กฎหมายเพราะฉะนั้นก็ที่ไม่พอใจเพราะว่าสำหรับฮ่องกงเองเนี่ยคนที่เป็นฮ่องกงเคอร์สเนี่ยเขามองว่า1ประเทศ2ระบบเนี่ย
ครับ อืม อืม ครับ
จีนจะไม่สามารถที่จะเข้ามาปรับปรุงกฎหมายแก้ไขอะไรได้นะครับ
อืม ครับ
จีนแผ่นดินใหญ่สัญญาว่าจะมี1ประเทศ2ระบบ50ปีถูกต้องไหมครับ
ครับ อืม อืม
จากวันที่ฮ่องกงกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของจีนในวันที่1กรกฎาคมปี1997เพราะฉะนั้น50ปีมันก็จะไปจบปี2047สิ
ครับ
แล้ว 2019ทำไมอยู่ดีคุณมาแก้กฎหมาย
ครับ อืมอืม
สำหรับจีนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เพราะว่าที่บอกว่าจะต้องกลับมาเป็นฮ่องกง1ประเทศ2ระบบจนถึง2047เนี่ย แปลว่าพอถึง2047ปุ๊บฮ่องกงก็จะมีสถานะเหมือนกับ มณฑลอื่นๆเมืองอื่นๆจีนถูกไหมครับเพราะนั้นอยู่ดีๆคุณจะมาเปลี่ยนกฎหมายเปลี่ยนทุกอย่างภายในวันเดียวไม่ได้คุณก็ต้องมีช่วง
อืม อืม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  ครับ อืม
transition period ถูกต้องไหมครับ
อืมครับ
เพราะนั้นการชุมนุมครั้งนั้นก็เกิดขึ้นแล้วก็นำไปสู่ความรุนแรงนะครับ
ครับ
คณะผู้ชุมนุมในปี 2019-2020 เนี่ยก็ มีข้อเรียกร้อง 5 ข้อนะครับข้อเรียกร้องข้อแรกคือต้องให้ยกเลิกนะครับกฎหมายส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนแบบไม่มีข้อยกเว้นอะไร
อืม
ซึ่งข้อนี้ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ ครับครับ
ข้อที่2นะครับเขาบอกว่าไอ้การประท้วงที่มันรุนแรงที่สุดที่เข้าไปในสภานิติบัญญัติไปเผาเมืองไปทำลายสภานิติบัญญัติไปทำความเสียหายในวันที่12มิถุนายนเนี่ย ขอให้ทางการฮ่องกง ยกเว้นไม่เอาโทษแล้วก็เลิกประกาศว่าคนเหล่านี้เป็นจลาจลได้ไหม
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ไม่สำเร็จนะครับจีน
อืมอืม
ผ่านทางสภานิติบัญญัติแล้วคณะผู้บริหารฮ่องกงเนี่ยบอกว่าไม่ได้เฮ้ยคุณไปทุบทำลายทรัพย์สินของทางราชการ
อืมอืมอืม
คุณไปทำลายทรัพย์สินของทางเอกชนคุณทำในลักษณะการจลาจลแบบนี้ผมจะไม่เอาความผิดกับคุณไม่ได้นะครับ
ครับ
ข้อที่3ให้ปล่อยตัวแล้วก็ยกโทษผู้ชุมนุมที่ถูกจับกุมนะครับอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าจะได้ประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับแต่ว่า
อืม
จำนวนผู้เข้าชุมนุมจำนวนมากเนี่ยไม่ได้รับการดำเนินคดีนะครับได้รับการปล่อยตัวนะครับยกเว้นแต่เฉพาะแกนนำนะครับ
อืม ครับ
คนที่ถูกจับทั้งหมดเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณ 10,250 คนนะครับแต่ว่าที่ถูกดำเนินคดีจริงๆเนี่ย 2,500 คนนะครับแล้วก็
อืม อืม
ดำเนินคดีมากๆก็จะเป็นกลุ่มแกนนำซึ่งอยู่ในระดับไม่เกิน200 คนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าอาจจะเรียกได้ว่ากึ่งสำเร็จกึ่งไม่สำเร็จนะครับ
ครับ ครับ
อันต่อมาก็คือการจัดตั้งคณะกรรมการสอบสวน
ครับ
เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับซึ่งขอให้ตำรวจเป็นคนเข้ามาสอบสวนได้ไหมกิจกรรมทั้งหมดขอให้ไม่ใช่ฝ่ายการเมืองนะครับซึ่ง
อืมอืม
อันนี้ประสบความสำเร็จนะครับแครีแลมเองยอมที่จะ
อืม
ให้ตำรวจเข้ามาสืบสวนกิจการทั้งหมดว่าไอ้ประเด็นขัดแย้งเรื่องราวทั้งหมดการประท้วงการปราบปรามผู้ชุมนุมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างใครออกไปทำร้ายอะไรบ้างนะครับ
อืม อืม
ข้อต่อมาก็คือข้อสุดท้ายบอกว่าแครีแลมซึ่งเป็นคณะผู้หัวหน้าคณะผู้บริหารของฮ่องกงนะครับแล้วก็คณะผู้บริหารของฮ่องกงเนี่ยจะต้อง
อืม
ลาออกแล้วก็ไม่มีสิทธินะครับสิ่งที่เรียกว่า universal suffrage ก็คือ การมีสิทธิมีคะแนนเสียงแบบโอ้
อืม
มีคะแนนเสียงพิเศษการที่จะลงคะแนนเลือกตั้งในการปกครองนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ไม่สำเร็จนะครับฉะนั้น
อืม
จีนก็มีการปฏิรูปกฎหมายของฮ่องกงไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดินหน้าเลือกตั้งไปแล้วเมื่อวันที่
อืม
19 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
อืมอืม
ถ้าข้อเรียกร้อง กฎหมายส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนสำเร็จนะครับสอบสวนกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับที่เป็นการเรียกร้องมีการชุมนุมให้ตำรวจเข้ามาดูแลสำเร็จนะครับ
ครับ
เรื่องของการไม่บอกเรื่องของการบอกว่าปล่อยตัวแล้วก็ยกโทษให้กับผู้ชุมนุม
ไม่
กึ่งสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
อืมอืม
นะครับ เรื่องที่บอกว่าไอ้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นของกลุ่มผู้ชุมนุมให้เลิกเป็นจลาจลไม่สำเร็จนะครับอันนี้ดำเนินคดีให้แครีแลมลาออกแล้วก็ให้เปลี่ยนวิธีการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
อันนี้ก็
อืม
กึ่งสำเร็จแต่สำเร็จในรูปแบบที่ปักกิ่งต้องการไม่ใช่ในรูปแบบที่
อืม อืม
ประชาชนฮ่องกงที่ออกไปเรียกร้องต้องการครับ
ครับ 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 ฮัลโหล
ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฮ่องกงเนี่ยภาพรวมเป็นยังไงนะครับ
ครับ ครับ อืมฮึอืมฮึ
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับมีผู้เสียชีวิต4คน นะครับ
อืมฮึ
มีผู้บาดเจ็บ 2,600 คนนะครับที่ผู้บาดเจ็บที่รุนแรงมากๆเลยก็คือถ้าจำได้จะมีนักข่าวของอินโดนีเซียที่ตาบอดนะครับ
อืมฮึ ครับครับครับ
มีการถูกจับกุมไป
อืม
1,250 คนนะครับมีคนถูกดำเนินคดีอยู่ณขณะนี้ 2,500 คน
ครับ
นะครับแล้วก็ความสูญเสียที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยกับสภาพบ้านเรือนกับเศรษฐกิจไปประมาณการออกมานะครับอยู่ที่755ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ
อืมอืมฮึอืม
755ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินบาท ก็อยู่ที่ 25,000ล้านบาท
อืม ครับ
ครับ
ครับครับ แล้วถ้าสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ย แบบมันมีโควิดเข้ามาเนี่ยแต่พอจะประเมินได้ไหมว่ากลับสู่ปกติหรือยังครับ ว่า
สถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องแยกเป็น2ฝ่ายถูกต้องไหมครับ
ครับผมครับ
ฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องนะครับ
ครับ
ฝ่ายกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องก็แน่นอนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาก็อย่างเช่นสื่อต่างๆอย่างเช่น
ครับ
Apple Daily อย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืมอืม
Stand News นะครับ RTHK เหล่านี้ที่เป็นแล้วก็นักการเมืองแล้วก็ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์บางส่วนที่ให้การสนับสนุนกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับกลุ่มนี้ก็แน่นอนเลิกทำกิจการในฮ่องกง
อืม อืม
นะครับ
อืมอืม
ก็ส่วนใหญ่ก็ย้ายออกไปอยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ยังคงร่ำรวยกินดีมีสุขอยู่ดีนะครับกลุ่มนี้คือกลุ่มผู้สนับสนุนม็อบนะครับ
<laughs> ครับ ครับครับ
ในขณะที่ม็อบเองนะครับคนที่ไปก่อความรุนแรงไป ทำลายข้าวของไปเผาสถานที่ราชการแล้วก็เอกชนเนี่ยกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่ตอนนี้ก็บางส่วนติดคุกบางส่วนก็ดำเนินคดีนะครับ
อืม ครับครับ
แกนนำแยกเป็น2ส่วนนะครับแกนนำตัวใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็ออกไปใช้ชีวิตในต่างประเทศนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากต่างประเทศอยู่แล้วส่วนแกนนำที่ไม่สามารถออกไปได้นะครับก็แน่นอนครับติดคุกกับถูกดำเนินคดีนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นอันนี้เองก็อาจจะต้องเป็นอุทาหรณ์
ครับ ครับ
ให้กับการชุมนุมเรียกร้องในประเทศอื่นๆนะครับว่าจริงๆแล้ว
ครับ
อย่าตกเป็นเครื่องมือนะครับของ
อืมอืม
ผลประโยชน์ที่เอาเข้าจริงๆเขาก็ไม่ได้มาเสียหายอะไรกับคุณด้วยถูกต้องไหมครับแต่กลายเป็นคุณเองนั่นแหละที่อาจจะต้องเสียอนาคตนะครับ
ครับ ครับ ผมในส่วนตัวผมนะฮะเราคงไม่แตะ นะครับความถูกความผิดของเงื่อนไขต่างๆของการเคลื่อนไหว ของชาวฮ่องกงนะฮะก็ ให้พวกเขาตัดสินอนาคตประเทศของเขากันเองแต่สิ่งที่ผมสนใจนะครับผมเป็นคนยุค <coughs> สงครามเย็นนะฮะในยุคที่การปฏิวัติเป็นการส่งออกเนี่ยอยากจะเรียนถามอาจารย์ว่าเฉพาะกรณีฮ่องกงเนี่ย การสนับสนุนจากต่างประเทศที่มีความมุ่งหมายทางการเมืองเนี่ย มีมากน้อยแค่ไหนครับ มีเวลาตอนนี้แค่2 นาทีแต่เดี๋ยวมาต่อเบรกหลังได้ครับเชิญครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้มีผมคิดว่ากรณีฮ่องกงเนี่ยครับเป็นกรณีที่เราคงจะต้องศึกษาลงในรายละเอียดเพราะว่าภัยคุกคามในลักษณะนี้เนี่ยนะครับทางฝ่ายความมั่นคงทางฝ่ายการทหารเนี่ยเขาถือว่าเป็นความมั่นคงในรูปแบบใหม่นะครับเขาเรียกว่าเป็น
ครับ ครับ
Hybrid Warfare
อืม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 
มันคือการแทรกซึมโดยใช้เครื่องมือทางด้านการเมืองผ่านโซเชียลมีเดียผ่านโทรคมนาคมถูกต้องไหมครับเพื่อที่จะเกิดการเปลี่ยนผ่านแล้วก็ก่อความไม่สงบใน
ผสม ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยได้ยินที่กรณีอย่างเช่น ใช้กรณีของโดนัลด์ทรัมป์กรณีของฮิลลารีคลินตันในอเมริกาถูกต้องไหมครับ
ครับครับ
ที่พูดถึงเรื่องของการใช้บริการสื่อออนไลน์ที่พูดถึงการแทรกแซงผ่านระบบอินเทอร์เน็ตโดยรัสเซียอย่างเงี้ยนะครับมีการกล่าวหากันไปกล่าวหากันมานะครับแต่อันนั้นอ่ะ
อืม ครับ
มันยังไม่ได้จับได้ถึงขนาดที่แบบดำเนินคดีหรืออะไรนะครับ
ครับ
แต่ในกรณีฮ่องกงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่า
อืม
มันมีการแทรกซึมจากต่างประเทศจริงๆนะครับ
อืม
มันมีการสนับสนุนทางการเงินสนับสนุนองค์ความรู้นะครับสนับสนุนข้อมูลข่าวสารแล้วก็สนับสนุนแพลตฟอร์มแล้วก็เครื่องมือในโลกออนไลน์
อืม อืม
ในการที่จะเอาเข้ามาเพื่อที่จะใช้โดเมนที่5ถูกต้องไหมครับเมื่อก่อนนี้ภัยความมั่นคงเราพูดถึง3หรือ4โดเมนหลักใช่ไหม
อืม ครับ ครับครับ
เรืออากาศอันนี้คือ traditional ถูกต้องไหมครับ
ครับครับ
ช่วงหลังเนี่ยบางประเทศพูดถึงโดเมนที่4คือ space
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็ตอนหลังเนี่ยโดเมนที่5เผลอๆอาจจะรุนแรงแล้วก็ต้นทุนต่ำแต่สร้างความเสียหายได้สูงกว่า4โดเมนแรกด้วยซ้ำนั่นก็คือเรื่องของ
อืม
Cyber Security นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่า
อืมอืม
ถ้าจะเรียนรู้จากฮ่องกงเองเนี่ยประสบการณ์นี้เราคงจะต้องทำความเข้าใจนะครับอย่างยิ่งเพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะแล้วประเทศไทยเราเนี่ยสถานการณ์คล้ายๆกันหรือเปล่าและถ้าเกิดขึ้นเนี่ยเราจะป้องกันการแทรกแซงจากต่างประเทศได้ยังไงครับ
อืม แหมดีเลยครับอาจารย์ทิ้งท้ายไว้เดี๋ยวพักสักครู่แล้วกลับมาคุยเรื่องนี้ต่อครับ ขออนุญาตท่านผู้ชมพักสักครู่ครับ
สิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
หมู่บ้านนี้มีกองกำลังแน่นหนา กลับเหอะ อย่าปล้นเลย
เรามีอาวุธเด็ด
อาวุธอะไรของท่าน
เฮ้ยเปลวไฟจะไหม้ทั้งหมู่บ้าน
ที่แห่งนี้มีคำสาป
โรคร้ายจะระบาด อาวุธก็คือ Fake News ไงที่ทั้งยุยงปลุกปั่นมาตั้งแต่ยุคหินจนยุค 5G แล้วเนี่ยเช็คก่อนแชร์ถ้าแคร์คนรอบตัวนะครับ
กลับมาสู่ช่วงที่สองสุดท้ายนะครับของรักเมืองไทยประจำวันอังคารนี้ เมื่อกี้อาจารย์ทิ้งท้ายไว้ว่า เรื่องที่น่าสนใจและอาจจะนำมาเป็นข้อคิดเป็นแนวทางสำหรับบ้านเรา ในความการคุกคามหรือว่าการเข้ามาแทรกแซง ในยุคใหม่ เชิญครับอาจารย์ครับ
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยนำมาซึ่งนะครับสิ่งที่จีนเองก็รวบอำนาจถูกต้องไหมครับแล้วก็ออกกฎหมายความมั่นคงของฮ่องกงฉบับใหม่ขึ้นมา ไอการออกกฎหมายความมั่นคงของฮ่องกงฉบับใหม่เนี่ยก็แน่นอนมันเปลี่ยนแปลงวิธีการดำเนินกิจกรรมของฮ่องกงไปโดยตลอดนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราพูดถึงผลกระทบที่เสียที่เกิดขึ้นกับกลุ่มผู้ชุมนุมละคราวนี้มาดูผลกระทบที่เกิดขึ้นกับทางด้านฮ่องกงบ้างนะครับ
ครับ ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับฮ่องกงตอนนี้ก็คือเศรษฐกิจฮ่องกงเองเริ่มกลับมาฟื้นตัว นะครับ
อืมอืมฮึ
ความสูญเสียที่เสียหายไปมากนะครับในช่วงของโควิดนะครับแล้วก็
อืมฮึ ครับ
มันไม่มีกลุ่มผู้เรียกร้องนะครับการดำเนินนโยบายของฮ่องกงที่สอดคล้องกับจีนในกรณีของโควิดเนี่ยก็เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นฮ่องกงก็ถือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่ใช้โอกาสในเรื่องของโควิดในการที่จะไปกำจัดไอ้พวก
อืม อืมฮึ
โอกาสติดเชื้อในชุมชนแออัดสุขอนามัยในชุมชน
อืม อืม
นี่ก็ได้รับการพัฒนาขึ้นอย่าง
ครับ
เห็นได้ชัดนะครับ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกฎหมายนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องกฎหมายซึ่งอาจจะลงรายละเอียดมาถึงการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสิ่งที่เป็นประเด็นที่เราคงจะต้องคำนึงถึงมากยิ่งขึ้นของฮ่องกงก็คือความแตกแยกทางสังคมมันยังมีรอยร้าวลึกอยู่ถูกต้องไหมครับเพราะว่ากลุ่มที่เขาเชื่อไปแล้ว
อืม อืม อืมอืม อืม
ไอ้การปลุกปั่นที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังมันอยู่ในรูปแบบของ
อืม
Hybrid Warfare เนี่ย
อืม
คนจำนวนหนึ่งก็เชื่อในเรื่องนั้นๆไปเลยถูกต้องไหมครับ
อืมอืม
ในเรื่องนั้นโดยที่มันไม่ได้มีการใส่ชุดข้อมูลใหม่ที่ถูกต้องเข้าไปเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง
ครับ ครับ
แต่คนกลุ่มนี้เองก็ไม่สามารถที่จะ ออกไปนอกประเทศได้เพราะว่าไม่ได้มีฐานะดีไม่ได้มีที่ไปอะไรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นคนกลุ่มซึ่งอยู่ในสังคมได้อย่างยากลำบาก
ครับ
แล้วไอ้ความรุนแรงของคนบางกลุ่มที่มันถูกปลุกปั่นโดยโซเชียล
อืม
โดยโซเชียลมีเดียโดย hybrid warfare อย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นเนี่ย มันทำให้ตอนนี้ความแตกแยกของสังคมมันร้าวลึกรุนแรงถึงขนาดที่ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คนในฮ่องกงคนหนึ่งจะเดินเข้าไปกินสตาร์บัคส์ ไปกินแฮมเบอร์เกอร์ในร้านแมคโดนัลล์เนี่ย
อืม
มันจะถูกตั้งคำถามจากคนรอบข้างทันทีว่าเฮ้ย
อืม อืม
ทำไมคุณไปกินแมคโดนัลล์ทำไมคุณไปกินสตาร์บัคส์เพราะแมคโดนัลล์กับสตาร์บัคส์เจ้าของเป็นนักธุรกิจจากจีนแผ่นดินใหญ่
อืม อืมอืม
ลองนึกภาพดูว่าทุกอย่างในฮ่องกงตอนนี้มันถูก politicize ไปหมดถูกต้องไหมครับ
อืมอืม
ทั้งที่ก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีเรื่องพวกนี้ถูกต้องไหมธุรกิจก็คือธุรกิจคือเรื่องของการเดินหน้าทำมาหากินถูกต้องไหมครับ
อืม อืม ครับ
แต่ว่าพอหลังจากวิกฤตทางการเมืองเกิดขึ้นเนี่ย การเมืองมันเข้าไปทำให้เศรษฐกิจกลายเป็นเรื่องของความขัดแย้งทางสังคมแทนเพราะฉะนั้นถ้าคุณกินแฮมเบอร์เกอร์สักก้อนหนึ่งแล้วคุณต้องคิดแต่ว่ามันจะไป
อืม อืม อืม
ระคายเคืองความรู้สึกของคนรอบข้างคุณที่เขามีทัศนคติทางการเมืองไม่ตรงกับคุณหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้ชีวิตลำบากนะครับ
อืมอืม
ในขณะที่พอกลับมาถึงเรื่องของการเมืองอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็น
อืม
กฎหมายการเมืองกฎหมายความมั่นคงและรูปแบบการเลือกตั้งฉบับใหม่ของจีนที่ออกมาควบคุมฮ่องกงโดยตรงนะครับ
ครับ
ซึ่งทำให้ make sure ได้นะครับว่าคนที่จะเข้ามาเป็นผู้บริหารของฮ่องกงเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่จีนเรียกว่า patriot หรือว่าผู้รักชาติเท่านั้นนะครับ
อืม ครับ
ยกตัวอย่างเช่นฮ่องกงเนี่ยการเลือกตั้งเขาจะมีลักษณะที่สสตามเขต
อืม
นะครับสสตามเขตเนี่ยถูกลดจำนวนเก้าอี้ลงจาก35คนเหลือ
อืม
20คนนะครับ
อืมอืม
ในขณะที่สสที่เลือกตั้งโดยคณะผู้เลือกตั้งนะครับที่เรียกว่า
อืม อืมอืม
election committee เนี่ยนะครับซึ่งมีคณะกรรมการอยู่
อืม
1,500 คนเนี่ยนะครับ
อืม
ได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้น
อืมอืม
ตอนนี้เนี่ยนะครับสสเพิ่มขึ้นจาก70ที่เป็น90ที่นะครับแต่ในสส90ที่เนี่ยสัดส่วนเปลี่ยนนะครับกลายเป็นคนที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงนะครับตามเขตพื้นที่ลดจาก35เป็น
อืม อืมอืม อืม
20นะครับ
อืม
เลือกตั้งโดยใช้กลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มคณะผู้เลือกตั้งอันนี้รุ่นใหม่เลยเพิ่มขึ้นมา40คนซึ่งกลุ่มนี้คือกลุ่มซึ่งจีนเป็นคนตั้ง
อืม อืม
1,500 คน จีนเลือกคัดสรร
อืม
1,500 คนมาเลือกตั้ง40คนเป็นสสนะครับบวกกับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มจากสมาคมวิชาชีพต่างๆนะครับเขาเรียกว่า
อืม อืม อืม
Trade Based
อืม
Functional Constituency หรือว่า FC นะครับ
ครับ ครับ
กลุ่มนี้จะมีอยู่30ที่นั่งนะครับซึ่งมาจากกลุ่มวิชาชีพ5กลุ่ม
อืมอืม อืม
ผลก็คืออะไรครับผลก็คือ90ที่นั่งที่ได้จากการเลือกตั้งซึ่งเลือกตั้งไปเมื่อวัน19ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย89ที่นั่งมาจากการเมืองที่โปร
อืม เสียงครับครับ
89นะครับ
อืม
ก็ ครับแล้วก็หนึ่งที่นั่งไม่ได้เป็นพรรคปักกิ่งนะครับหนึ่งที่นั่งประกาศว่าเขาเป็นฝ่ายขั้วที่3เขาบอกว่าเขาเป็น
อืม
the third side นะครับเขาเรียกว่าเป็นเขาบอกว่าจีนเนี่ยมันเกิดในฮ่องกงเกิด2ฝ่ายฝ่ายนึงคือ
อืมอืม อืม
pro ปักกิ่งฝ่ายนึงคือ
อืม
pro democracy เพราะฉะนั้นเขาขอเป็น
อืม
the third side คืออยู่ตรงกลางระหว่าง pro ปักกิ่งกับ
อืม
pro democracy เป็นพรรคทางเลือกพรรคทางเลือกได้ 1ที่พรรค
ครับ อืม
pro ปักกิ่งได้89 ที่ครับ
ครับ อาจารย์ครับส่งสัญญาณมาว่าเวลาหมดเสียแล้วนะเพราะฉะนั้นไปไม่ถึงไต้หวันแม้กระทั่งฮ่องกงเองเนี่ยก็คงยังออกจากเกาะนี้ไปไม่ได้
ครับ
แถมท้ายนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ติดใจอาหารฮ่องกงเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีเรื่องโควิดเนี่ยหรือเขาผ่อนคลายเนี่ยไปเที่ยวฮ่องกงได้ยังครับยังอร่อยเหมือนเดิมไหม
ไปได้ ครับ
โอ้ดี
ไปได้ครับ
ข่าวดีสำหรับคนชอบกิน
แล้วก็ผม <laughs> ก็อาหารกวางตุ้งก็ยังอร่อยที่สุดอยู่ในสายตาผมนะครับแล้วก็
ครับ ครับผม
อาหารกวางตุ้งที่อร่อยที่สุดเนี่ยต้องไปกินที่ฮ่องกงด้วยนะครับ
ครับ ครับแล้วต้องไปเดินเสาะหาตามซอกตามมุมนะครับ
ครับถูกต้องครับผมชอบกินเกี๊ยวครับชอบกินเกี๊ยวที่
อ๋อเกียว ฮ่องกงสุดยอดวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ลาท่านผู้ชมครับ